น้อมกราบค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับ ชั้นอเนญชาอ่ะ อาจารย์ครับ อาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์อาการทางจิต งดงามในเบื้องต้นข้าพเจ้าขอรายงานตั้งแต่วัน ที่คืนวันที่เจ็ดเนาะค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะทั้ง เจ็ดวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้า
อืมสาธุ
มาถึงเมื่อเช้านี้ละค่ะท่านอาจารย์ ก็วันที่ วันวันที่เจ็ดก็คืนวันที่เจ็ดนั้นก็ งดงามในเบื้องต้น เคลียร์พื้นที่หนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะท่านอาจารย์ ในขณะที่เคลียร์พื้นที่ก็มีการเขียนพระสูตรแล้วก็ ดับผัสสะไปด้วยแล้วก็แผ่เมตตาไปด้วยส่วนมือก็เขียนพระสูตรที่ส่วนที่บันทึก อยากจะเขียนไว้บันทึกไว้อ่านหรืออะไรประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์ ในในในช่วงขณะที่เคลียร์พื้นที่ก็คือดับผัสสะต่อเนื่องแล้วก็แผ่เมตตา สาธุค่ะท่านอาจารย์ทำได้ยังไงก็ไม่รู้คือประสาทสองส่วนนี้คือแยก แยกจะเป็นดับผัสสะก็อยู่ข้างใน แต่ตานี้ก็เพ่งเล็งกับกับอ่า อ่าปากกาที่เขียนพระสูตรค่ะท่านอาจารย์ ส่วนอ่าส่วนพระสูตรก็ลอกจากโทรศัพท์ที่อยู่ในโทรศัพท์ที่บันทึกไว้ค่ะท่านอาจารย์ สามารถสามารถทำได้ก็คือเป็นเป็นการแยกส่วนประสาททั้งสามทั้งสามส่วนในส่วนตาส่วนมือแล้วก็จิตที่ดับผัสสะอยู่ค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
อืมโอเค อ่า
ทีนี้พอ
ได้รับความอัศจรรย์ใช่ไหมเรากับมีสองจิตใช่ไหมที่เราเคยพูดไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์ ใช่ค่ะสาธุค่ะเพิ่งเพิ่งได้รับวันที่วันที่เจ็ดนะคะท่านอาจารย์วัน
อืม อ่า อืมสาธุ
คืนวันที่เจ็ดค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
ของง่ายๆทำกันยากหมด
อ่า ทีนี้พอเข้าปฏิบัติก็งดงานในเบื้องต้นผ่านไปแล้วก็ท่ามกลางค่ะช่วงกลางช่วงกลาง พอ เข้าเดินมา ที่พอผ่านเจ็ดขั้นตอน แล้วก็ นั่งสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าก็คือจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก พอเริ่ม เดินเดินเอ่อเดินมรรคพระสูตรกำหนดพระสูตร หยุดข้ามกระโดด อ่าวิโมกข์หยุดข้ามกระโดดแล้วก็ ตรงไหนก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ค่ะท่านอาจารย์คือไหลไปเลยแบบว่า
ไปไหนอ่ะท่านไปไหนบ้างเนี่ย
ไปกับ วิโมกข์หนึ่งถึงห้าถึงหกถึงเจ็ดแล้วก็ไปวิหารสูตรอนุปุพพวิหารเก้าเอ่อไปได้
ก็คือฌานแปดระดับ
ไปได้เลยค่ะท่านอาจารย์สาธุ
ฌานแปดระดับไปได้ไหม
ไปได้ค่ะไปได้หมดเลยค่ะท่านอาจารย์แล้วก็
อืมจ้ะ เมื่อก่อนทำได้ไหมล่ะ
สาธุก็ ไม่ได้ก็ต้องติดต้องติด
เมื่อก่อนรู้จักไหม
ไม่ไม่ไม่
ย้อนหลังไปสองสามปีที่แล้วรู้จักไหม
ไม่รู้หรอกค่ะท่านอาจารย์ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
สาธุค่ะ
นะมาตอนนี้ก็มารู้จักฌานแปดระดับที่พงตัดไว้ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับฌานแปดระดับ
ฌานแปดระดับ ก็มีปฐมฌานหนึ่ง ทุติยฌานหนึ่ง ตติยฌานหนึ่งจตุตถฌานหนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌานหนึ่ง วิญญาณัญจายตนะฌานหนึ่ง อาจินจัญญายตนะฌานหนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานหนึ่ง สัญญาเวทิตนิโรธหนึ่งสาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่า แล้ว สัญญาเวทโรธท่านเข้าได้ไหม
เข้าได้ค่ะท่านอาจารย์สาธ
เข้าได้ยังไงสัญญาเวโรธเข้าได้ยังไง
ุ ก็มาถึง
ท่านยังปฏิบัติไม่ถึง
มาถึงอ่า
เนวสัญญานาสัญญายตนะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์
ไม่ใช่สัญญาเวโรธสัญญาเวโรธต้องยกไว้
เนวะ สาธุค่ะ
อ่าต้องยกไว้เหมือนกับอ่าวิโมกข์แปดต้องยกไว้ในเรื่องของ สัญญาเวทนิโรธเพราะเป็นสภาวะของวิมุตติ ท่านถึงวิมุตติหรือยัง
ยังค่ะสาธุ
อ๋อเห็นไหม เพลินเลยใช่ไหม
ค่ะสาธุค่ะ แต่กำลังเดินมาอยู่ค่ะท่านอาจารย์ยังไม่ถึงค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุ
แต่ อ่าผู้เดินมรรคก็มีคล่องตัวมาคล่องแบบว่าเป็นไม่ติดตึกเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไม่ช้าไม่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วพอไปได้ลื่นไหลแบบ แบบจะกำหนดพระสูตร วิโมกข์หนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็ไปวิหารสูตรที่หนึ่ง อนุปุพพวิหารเก้าก็ไปได้ค่ะท่านอาจารย์แบบว่าคือแต่ในขณะที่ ที่ ไปขึ้นลงของของวันวันที่หก กับ เอ่อมา วันวันที่แปดของเช้านี้ก็คืออยู่ในช่วง ช้าอยู่ แต่พอวันที่แปดคืนวันที่แปดนี้ วันที่แปดนี้ข้าพเจ้าเอ่อ ได้ออกเสียงค่ะท่านอาจารย์ก็คือ ขึ้นวิโมกข์วิโมกข์เจ็ด หนึ่งถึงเจ็ดออกเสียงไปวิหารสูตรที่หนึ่งก็ออกเสียง คือการออกเสียงนี้แม้กระทั่งฌานฤาษีเข้ามามีฌานฤาษีเข้ามานิดหนึ่งข้าพเจ้าก็กำหนด ปฏิจจสมุปบาทเชิญองค์ปฏิจจสมุปบาทคือต้องออกเสียงหมดเลยค่ะท่านอาจารย์ในช่วงขณะที่ชั่วโมงเดินมรรคอยู่ไม่มีแม้กระทั่งมารจิตหรือฌานฤาษีเข้ามาในขณะที่ออกเสียงค่ะท่านอาจารย์ออกเสียงตลอดสายเลยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเป็นมหัศจรรย์มากเลยค่ะคืนวันที่แปดค่ะท่านอาจารย์
อืมสาธุ
สาธุค่ะ
เข้าใจอย่างจิตตั้งมั่น
เข้าใจเลยค่ะไม่มีอะไรที่จะมาแทรกเข้าได้แล้วก็ไม่มีอะไรแม้กระทั่ง
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิแม้จึงเต็มรอบแห่งการเจริญ
อ่า สาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเต็มรอบแห่งการเจริญจิตก็จะตั้งมั่นไม่มีวิตกไม่มีวิจารวิตกวิจารสงบไป เห็นไหมพอวิตกวิจารสงบไป ปิติสุขก็สงบไปด้วย เห็นไหมปิติแบบพระองค์จึงเกิดขึ้นปิติสุขแบบฤาษีก็ดับไปจากฤาษีก็ดับไปเพราะฉะนั้นแบบพระองค์จึงเกิดขึ้นเมื่อพระองค์แบบพระองค์เกิดขึ้นก็จะทำให้อะไรเบากายเบาจิตไหม
สาธุค่ะ สาธุค่ะถูกแล้วค่ะ
อ่าเพราะนั้นจึงสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เห็นไหมคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีได้ดี ตรงพระสูตรพระองค์ไหมล่ะ
ตรงเลยค่ะท่านอาจารย์ก็คือ
เกิดแต่วิเวกเห็นไหมไปเกิดอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พระองค์รับสั่งเกิดแต่วิเวกก็คืออยู่ในสมาธิอยู่ในการเดินมรรคเท่านั้น ถึงจะพบ การปฏิบัติเราก็มีสองจิตเมื่อจิตเขาตั้งมั่นเข้าสู่ในระดับชั้นเดชา มาเพราะฉะนั้นการดับปฏิฆาสัญญาไม่ใส่ใจในนามสัญญารูปสัญญาจึงดับ นะ
สาธุค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ตรัสเนี่ย ท่านก็ได้ รู้ได้เห็นละ ใช่ไหมนั้นอากินจัญญานะวิญญาณนั้น ก็ได้สัมผัส ในวสัญญานาสัญญาก็ได้สัมผัส เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะหยุดข้ามกระโดดในวิโมกข์ ใช่ไหม ดับ ในฌาน ในฌานทั้งหมด แปดระดับท่านก็จะสามารถเข้าถึงธรรมตามที่ท่านตรัสได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากอ่ะเชิญของท่านต่อที่ว่ายังไง
ค่ะ สาธุค่ะท่านอาจารย์สาธุ อันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ในระหว่างวันก็มีมีการดับผัสสะ แบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่อยู่อยู่แต่ในห้องบริเวณที่ขายของแคบๆไม่เดินไปข้างในไม่ไม่ เดินไปแต่เฉพาะสำคัญที่ไปซื้อน้ำแข็งเท่านั้นข้าพเจ้าก็คือแผ่เมตตาแผ่เมตตาเจโตวิมุตติ อ่ารู้สึกว่าสองสามวันมานี้ ทำได้เยอะมาก อันนี้เป็นผลเป็นผลที่กับการเดินมาตอนกลางคืนมากๆเลยค่ะท่านอาจารย์ตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่แปดกับวันที่เก้า ข้าพเจ้า ทำแบบเนี้ยแล้วก็ มีมีแยกส่วนประสาทที่ว่าเป็นจิตหนึ่งกับผัสสะอยู่ข้างในค่ะท่านอาจารย์เขามีมีดับต่อเนื่องอยู่ข้างในเลยส่วนมือส่วนตาก็ดูกระดาษ อ่าเขียนพระสูตรคือแยกแยกแยกได้เลยค่ะท่านอาจารย์ แบบว่า มีมีมีแยกแยกการทำงานแล้วก็เป็นนี้เป็นไม่ไม่ไม่หลุดตรงจากนี้ค่ะท่านอาจารย์ทีนี้พอไปเอ่อเดินมรรคแล้วก็เวลาปฏิบัตินี้จะเข้าได้เร็วมากค่ะพอพอเข้าได้จิตตั้งมั่นอยู่ที่ส่วนสลับ ข้างนอก เปิดเพลงดังกว่าเดิม ที่ที่เคยเปิดมาแต่ <laughs> ระหว่างวันที่แปดกับวันที่เก้าโอ้เปิดอย่างดังมากเลยค่ะท่านอาจารย์ไม่สามารถเข้าได้เลยยิ่งยิ่งเพิ่มเวลาไปอีกด้วยซ้ำผู้เดินมาเพิ่มเวลาไปอัตโนมัติเลยค่ะท่านอาจารย์ สาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นในสภาวะเนี่ย
มีมีข้างนอก
ก็จะทำให้ท่านเข้าใจในทุกสมุทัยนิโรธมรรคตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปดเพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มขึ้นค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในธรรมของพระองค์เนี่ยก็จึงทำให้ท่านเนี่ย มีการแผ่เมตตาแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าไหม
สาธุค่ะใช่เลยค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาจึงส่งผลมหาศาล ที่ท่านได้เข้าถึง แล้วก็จะซาบซึ้งในสมาธิที่พระองค์สอนหรือว่าในฌานที่พระองค์ ตรัสไว้ที่ท่านเข้าได้แต่ละระดับแต่ละระดับ จะไม่เหมือนกับสมาธิหรือฌานที่ท่านเคยผ่านมา อย่างปฏิบัติมาแล้วจนถึงระดับเนี้ย มีความแข็งแกร่งมากกว่ากันยังไงนะท่านลองอธิบายให้ฟังดูครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแต่ก่อน ถ้าเปรียบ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 เปยว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีใจหนักหนาว่าเบาว่าโล่ง แต่แต่เนี่ยแปดสิบเก้าสิบแล้วค่ะท่านอาจารย์แบบว่าไม่รู้จะบรรยายแบบไหนเลยค่ะท่านอาจารย์แบบว่าข้าพเจ้าก็ ก็ ขนาดที่กลับเอ่อออกมาสลัดคืน ออกมาจากสมาธิก็ยังทรงอยู่ก็พา ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้หล่นตรงนี้แหละครับเพราะว่าดับผัสสะไปแบบว่าไม่ไม่กระโตกกระตากไม่ดีใจจนลืมดับผัสสะอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็พอประมาณเอาเอาพอประมาณงามๆประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์ไม่ให้ไม่ให้แบบว่าไม่เผลอเลอไป วันนี้ฉันดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะท่านอาจารย์แต่อยู่อยู่ในจิตข้างในนี้แหละค่ะท่านอาจารย์ แบบมีความสุขอยู่ผู้เดียวอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
อ่ะคุยได้ครับท่าน
สาธุค่ะท่านอาจารย์ก็เป็นแปลกใหม่ มีมีชัดเจนเมื่อวานกับกับเมื่อเช้านี่แหละค่ะเป็นข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้าโล่งมากแล้วก็เมื่อ อ่าดูหน้าจอโทรศัพท์ในขณะที่ดูหน้าจอโทรศัพท์เวลาแล้วก็ดูเวลาดูอะไรก็ดับผัสสะเวลาเวลาเวลาข้าพเจ้าก็เวลานี้ท่านอาจารย์ต้องโทรมาก็แผ่เมตตาเลยนะคะท่านอาจารย์ แบบว่าดับผัสสะแผ่เมตตาอย่างนี้เลยแทนแทนคำที่จิตจะจะไปติดตึกว่าเมื่อไหร่ท่านอาจารย์จะโทรมาคือแทนไปก็คือเป็นการดับผัสสะแล้วก็แผ่เมตตา แทนแทนการติดตึกตรงนั้นค่ะท่านอาจารย์ อันนี้ได้ได้สองวันเนี่ยคือคือที่ทำแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์
อืมสาธุ
สาธุค่ะ
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในธรรมที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย ท่านจึงเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องในชั้นสุทธาวาสทั้งหมดห้าชั้น นะครับอ่าในชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งที่ท่านผ่านมาก็คือการบรรลุ พระอนาคามี อ่าพระอนาคามีผลเรียกว่าระดับของอุทังโสโต อัคคณคทามี นะครับที่เป็นพระอนาคามีบุคคลซึ่งเป็นสหายของเทวดาที่พระองค์ตรัสไว้เนาะดำรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการทำกาละ เพิ่นท่านยังไม่ได้ทำกาละ แต่ถ้าผู้ที่ทำกาละไปเนี่ย ก็จะดำรงอยู่ในชั้นของอคนิฏฐาภพ นะครับซึ่งมีอายุ หนึ่งหมื่นกัป หรือประมาณหนึ่งหมื่นล้านปี นะครับแล้วถึงจะเข้าปรินิพพานในภพนั้นได้ นะครับทีนี้ของท่านเนี่ยมาปฏิบัติต่อ เมื่อปฏิบัติต่อแล้วเนี่ย จึงเข้าสู่ระบบ ที่พระองค์ตรัสไว้นะครับที่จะเข้าสู่ ในระบบของพระอนาคามีระดับสองอีก นะครับระดับสองพระองค์ก็เรียกว่าระดับของสสังขาระ นะครับปรินิพพายีซึ่งเป็นพระอนาคามีบุคคลเหมือนกันผู้ที่บรรลุในระดับ อากาสานัญจายตนะ เป็นสหายของเทวดาดำรงอยู่ในชั้นสุทัสสีภพ นะครับ ซึ่งจะมีอายุประมาณ สองหมื่น กัป หรือ สองหมื่น ล้านปี นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ดำรงอยู่ตรงเนี้ยก็จะต้องปรินิพพานในภพนี้เหมือนกัน ครับ เข้าใจไหมครับนี้เพราะฉะนั้นในระดับต่อไปในระดับต่อไป
ค่ะดีเลยค่ะท่านอาจารย์
ถ้ายังไม่ได้ถึงทำการกาละ ถ้าทำกาละก็จะอยู่ในระดับของอสังขาระ ปรินิพพานยี ในระดับของพระอนาคามีบุคคลผู้บรรลุ วิญญาณัญจายตนะเป็นสหายของเทวดาเพราะฉะนั้นจะดำรงอยู่ในชั้นสุทัสสา ในชั้นสุทัสสาภพ นะครับตราบเท่ากับอะไรอายุประมาณ สี่หมื่น กัปหรือ สี่หมื่น ล้านปีนั่นแหละนะครับในอายุของเทวดา ทั้งหมดนี้นะครับก็จะปรินิพพานในภพนั้นเช่นกัน ดังนั้นระดับที่สี่ที่พระองค์ตรัสไว้ผู้ที่ผ่าน ผู้ที่ผ่านตรงนี้ก็จะบรรลุอุปหัจจปรินิพพายีนะครับในระดับพระอนาคามีบุคคล ผู้บรรลุอากินจัญญายตนะ ก็จะเป็นสหายของเทวดาเช่นกันถ้า ดำรงอยู่ในภพนี้ก็จะเรียกว่าภพของอัตตปาภพ นะครับตราบท่านตราบจนกระทั่ง มีอายุประมาณหกหมื่นกับ หรือประมาณหกหมื่นล้านปีนั่นแหละนะครับก็จะยังเป็นเทวดาของในในภพนี้นะครับก็ย่อมปรินิพพานในภพนี้นะครับนั้นความต่างตรงนี้ก็คือถ้าผู้ที่สดับ ผู้ที่มาสดับแบบท่านเนี่ยได้มาสดับธรรมของพระองค์ก็จะเป็นเทวดาอริยะ นะอัตตปาตรงนี้เป็นเทวดาอริยะแต่ถ้าไม่ใช่เทวดาอริยะ ก็เป็นเทวดาปุถุชนก็จะดำรงอยู่ประมาณหกหมื่นล้านปีแต่ถ้าเป็นเทวดาอริยะตรงนี้จะได้สิทธิพิเศษที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือจะอยู่แค่ครึ่งหนึ่งของ เวลา ในหกหมื่นกัปเนี่ยหรือหกหมื่นล้านปีก็แค่สามหมื่นล้านปี ก็จะเข้าปรินิพพานอันนี้คือระดับที่สี่ ส่วนระดับสุดท้ายคือระดับ อนาคามีพระอนาคามีในระดับอันตราปรินิพพายีเป็นพระอนาคามีบุคคลในระดับเนวสัญญานาสัญญายตนะ นะครับผู้ที่ทำกาละตรงเนี้ย เมื่อปรินิพพานเมื่อเมื่อตายนั่นแหละก็คือจะเข้าสู่ปรินิพพานในขณะที่เดินทางเข้าชั้นสุทธาวาสที่พระองค์เรียกว่าชั้นอวิหา นะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่ระบบของพระนิพพานแต่ไม่ได้เชยชมพระอรหันต์ส่วนตามปริบัติ แต่ถ้าเป็นเทวดาปุถุชนก็จะดำรงอยู่ในชั้นเนี้ยแปดหมื่นกัปเมื่อสิ้นยศสิ้นฤทธิ์หมดบุญทุกระดับจะต้องกำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ครับแล้วก็วนกลับขึ้นมาใหม่แต่ว่าของท่านเนี่ยเข้าเข้าสู่ระดับ ที่พงตัดไว้ก็คือผ่านมาหมดผ่านมาหมดปุ๊บท่านก็จะบรรลุในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะสามารถ ที่จะปฏิบัติต่อเพื่อเข้าสู่ ระดับของวิมุตติและที่สุดแห่งทุกข์ได้ นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุให้กับท่าน พิกุลสารยาผู้บรรลุธรรมในระดับชั้นอเนชาตามที่ภูมิตัดนะครับ อนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยครับแล้วท่านจะศึกษาต่อไหมครับ
ศึกษาต่อค่ะท่านอาจารย์
อ่าถ้าท่านศึกษาต่อก็เดี๋ยวก็อ่า ต่ออ่าได้รับธรรมใหม่นะครับได้รับธรรมใหม่ก็จะศึกษาในระดับการปล่อยวางธาตุหน่วงนึกของใจสิบแปดสงบ แล้วก็จะสามารถเข้าสู่ระบบของการบรรลุอัตตาสาม นะครับ การสิบสอง ในในระบบของอากาศ การบรรลุอัตตาสามมีวนรอบอาการสิบสองนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นมีวนรอบสามอาการ นะครับ ถ้าไม่มีอะไรจะถามแล้วเราก็ต้องขออนุญาตใช้เวลาก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบแทบเท้าค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เบาโล่งกว่าเดิมก็ท่านอาจารย์
อืม
แปลกมากค่ะสาธุค่ะ
เห็นไหมเบาโล่งกว่าเดิมเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะท่านอาจารย์ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะท่านอาจารย์
อ่าอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
ก็ขออนุญาตใช้เวลาสั้นแค่นี้ก่อนนะครับสาธุครับสวัสดีครับ
สาธุ สวัสดีค่ะสาธุ